สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้หลังจากออกจากวัดท่าหลวงนะครับ ไปกราบไหว้หลวงพ่อเพชรเสร็จเรียบร้อย เราก็เดินทางต่อมาอีก ก็มา เจอโรงเจนะครับโรงเจอยู่ใจกลางเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็เป็นโรงเจอีกโรงเจหนึ่งนะครับ ที่ น่าเข้ามากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็มีพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ มากมายสวยงามนะครับ พระพุทธรูปปางต่างๆ ที่เราเห็นนี่ครับที่ ได้ลงคลิปมาให้กับเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ ผมก็ เป็นพระพุทธรูปหลายๆ อย่าง แล้วก็มี 18 อรหันต์นะครับของ ประวัติศาสตร์ชาติจีนนะครับ มี 18 อรหันต์มีพระอรหันต์องค์ต่างๆนะครับ สีทองสวยงามทุกองค์นะครับ ผมก็ได้นำมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันได้กราบไหว้กันนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปองค์ทองคำบ้าง แล้วก็ 18 อรหันต์เนี่ยก็เป็นสีทองคำเหมือนกันนะครับ ผม ก็วันนี้ก็เป็นการพากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตั้งแต่กราบไหว้หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงเสร็จเราก็ได้มาผ่านมาถึงโรงเจที่อยู่ใจกลางเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ เนี่ยครับใครผ่านมาทางนี้ก็ผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะเข้าไปกราบไหว้ นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ จังหวัดพิจิตรนะครับ ผมก็ มีพระพุทธรูปปางต่างๆ เยอะแยะนะครับผม มากมายนับไม่ถ้วนครับ บอกชื่อไม่ถูกครับเพราะหลายองค์เหลือเกินนะครับ เนี่ย ส่วนมากทุกองค์ก็จะมีสีทองคำเหลืองอร่ามไปหมดนะครับ สวยงามนะครับผม เป็นโรงเจนะครับ โรงเจอยู่ใจกลางเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ ห่างจากวัดท่าหลวงไม่ไกลนะครับ วันนี้ผมก็ใช้เวลาการเดินไปวัดท่าหลวงแล้วเดินมาก็มาผ่านที่โรงเจนะครับ ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับ เป็นระยะทางที่ใกล้ๆไม่ต้องนั่งรถนะครับ ผม เป็นคนชอบเดินด้วยนักเดินทาง เลยเดินไปวัดท่าหลวงเสร็จก็เดินต่อมาก็มาถึงโรงเจนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นกระถางธูปใจกลางโรงเจนะครับ มากราบไหว้นะครับ ผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใจกลางเมืองพิจิตรเลยนะครับ ผมเนี่ยครับ นี่ก็เป็นโรงเจที่เงียบนะครับ เงียบเสียงเงียบ ดีนะครับ ไม่มีเสียงไม่มีใครก่อกวนนะครับ มีนี่กระถางธูปอยู่ที่ใจกลางโรงเจเลยนะครับ กระถางธูปมีพระพุทธรูปปางทองคำนะครับ ผมสวยงามนะครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ผม ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีทุกๆคนนะครับ ผม เมื่อได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับผม แวะเวียนมาทางนี้ก็เข้ามากราบไหว้องค์พระ ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเราและครอบครัวนะครับผม วันนี้ก็ได้นำ เพื่อนๆมาชม พระพุทธรูปปางต่างๆรวมทั้งกราบไหว้หลวงพ่อเพชรที่วัดท่าหลวงนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับจงประสบแต่โชคดีทุกท่านคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการนะครับผม ขอให้สำเร็จ ในการ งานหน้าที่ทุกอย่างครับนี่ก็เป็นพระ สังกัจจายรวมทั้งเจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่เป็นทางเข้านะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขครับ เฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนทุกๆคนนะครับสวัสดีนะครับ